มองผ่านๆอาจเห็นเป็นภาพเล่าเรื่องราวดีๆ ทั้งโทนสีที่สดใส ใบหน้าสาวสวยที่เข้ากันได้ดีกับดอกไม้งามๆ แต่หากสังเกตดีๆ สีหน้าแววตาของตัวละคร ดูจะไม่ enjoy กับดอกไม้ที่มาบดบังใบหน้า ภาพวาดสีอะคริลิกชิ้นใหญ่จึงเป็นตัวแทนการตั้งคำถามถึงความงามและความรักของนทีพลเจริญธุรยนต์ ไปจนถึงการอยู่ร่วมกันของคนเห็นต่าง ผ่านงานภาพพิมพ์แกะไม้ มองคล้ายลักษณะงานมังงะการ์ตูนญี่ปุ่น ซึ่งส่งอิทธิพลต่อเส้นทางสู่การเป็นนักวาดของศิลปินจากเชียงใหม่ ส่งผลงานร่วมแสดงในนิทรรศการ Not Exactly A-NO-NE ที่มีโจทย์กว้างๆถึงความเป็นญี่ปุ่น ประเทศที่ส่งออกซอฟต์พาวเวอร์มายาวนาน และยังจุดประกายความรักศิลปะให้กับศิลปินมากมาย เช่นเดียวกับศิลปินร่วมสมัยสาย street art ปริญญาสิริสินสุข หรือเบนซิล่า เจ้าของ character ตัวละครสามตาลุก ครั้งนี้ตีความ character สร้างชื่อในรูปแบบใหม่ ทั้งยังนำตัวการ์ตูนดังจากโลกตะวันตก มาผสมกับแนวคิดจากแดนอาทิตย์อุทัย
มิกกี้เมาส์มันเป็นตัวละครที่เป็นสัญลักษณ์ของโลกการ์ตูนแบบหนึ่ง ถ้าเป็นญี่ปุ่นอาจจะเป็นโดราเอมอนอะไรเงี้ยครับผมเลยรู้สึกว่าอยากจะ แบ่งทำลายเส้นตรงนั้นทิ้ง มันน่าจะโยงกันได้หมด แต่ว่าก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนมีเพิ่มหางให้มันเป็น character อื่นๆ เพื่อบิดความเป็นตัวเองออกไป เหมือนกับว่า ไอการเป็นตัวเราอย่างเงี้ยจริงๆเราไม่ได้เป็นตัวเราขนาดนั้นหรอก เรามีอย่างอื่นผสมอยู่ในตัวเราเสมอแหละ
อย่างครั้งนี้ผมพูดถึงแบบเรื่องความเข้าใจความเห็นต่าง การยอมรับในอีกคนหนึ่งที่เขาพูดคิดต่างกับเรา คืองานทั้งหมดในเซตนี้จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบคิดไม่เหมือนกันก็เป็นเพื่อนกันได้ พูดถึงดอกไม้ของทันตะวันอ่ะ มันคือสัญลักษณ์ของแบบความรักที่แบบแน่นอนเราฉันรักเธอคนเดียวใช่ไหม แต่บางครั้งเนี่ยผมก็เลยตั้งคำถามว่าแบบแน่ใจนะว่าสิ่งที่คิดอยู่มันถูกต้อง
ชื่อนิทรรศการเขาก็บอกแล้วนะคะ Not exactly A-NO-NE ก็คือไม่ใช่ญี่ปุ่นจ๋าซะทีเดียวค่ะ ผลงานส่วนหนึ่งเราอาจจะเห็นนะคะ มีกลิ่นอายแบบการ์ตูนมังงะญี่ปุ่น แต่ว่าอีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมดูค่ะ อันนี้เป็นศิลปะแนว abstract เลยนะคะ ความน่าสนใจชิ้นนี้เป็นผลงานของศิลปิน แล้วก็นักแสดงชื่อดังคุณปี๊บประวิทย์เทิดวงศ์ค่ะ
ก็เป็นเรื่องความรู้สึกที่ตกผลึกแล้วที่เราไปญี่ปุ่นน่ะแล้วเราก็ไปเจอความหลากหลายของสี วันนี้เราก็จะวาดเป็นแบบ ที่เป็นจุดๆหน่อยให้มันเขาเรียกอะไรนะเขาเรียก pop culture อ่ะมันเป็นให้มันอยู่ในความเป็น pop นิดนึง
เก็บความทรงจำจากการท่องเที่ยวเช่นเมืองโตเกียวโอซาก้ากลั่นกรองออกมาเป็นสีสันแดนอาทิตย์อุทัยด้วยโทนสีร้อนเย็น เป็นผลงาน 15 ชิ้นที่ปี๊บประวิทย์เทิดวงศ์นักแสดงดังและศิลปินหนุ่มใหญ่ เชื่อมกับความสนใจในพุทธศาสนา สื่อถึงไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลาย ด้วยร่องรอยเส้นสีแนวนามธรรมที่คุ้นมือ ศิลปินส่วนหนึ่งเล่นกับงานแนวถนัด หากอีกฝั่งขอใช้โจทย์ที่ได้ทำงานแนวทดลอง ชลัด กาญจนรัตนากร ช่างภาพแนว portrait จึงหันมาเล่นกับการถ่ายภาพธรรมชาติ มองผลลัพธ์ที่ไม่อาจคาดเดา เท่ากับการสำรวจจิตใจ
ผมสร้างบริบทให้รูปมันเกิดขึ้นโดยมีความบังเอิญ พอสมควร มันก็จะเป็นการจัดสวนขึ้นมา แบบค่อนข้างเป็นธรรมชาติ ปกติ การถ่ายภาพ macro เนี่ยเขาจะ ใช้เลนส์ macro ถ่ายเพื่อให้ได้ภาพออกมาชัดทั้งภาพ อันนี้ผมลองใช้เลนส์ portrait ดู แล้วจะสังเกตได้ว่ามันจะมีส่วนที่ชัดแค่เพียงไม่กี่มิลเอง หรือว่าน้อยกว่ามิลด้วยซ้ำผมรู้สึกว่าบางทีมันจะตรงต่อความรู้สึกหรือสภาวะภายในมากกว่า
แล้วเราไปอยู่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีฝนแหละมันจะท้องฟ้ามันจะเปิด แล้วก็เมฆมันก็ จะแบบน้อย แสงที่ตกกระทบ จากที่ญี่ปุ่นน่ะมันก็จะไม่เหมือนที่อื่น มันก็จะมีความ สดใส มันก็จะมีความแบบ สังเกตไหมฮะ สิ่งที่อยู่ที่ญี่ปุ่นน่ะมันจะสดใส มันจะเป็น โดยเฉพาะย่านที่เราชอบไป อย่างเช่นของกินหรือว่าย่านที่ช้อปปิ้ง ที่ไม่ใช่ห้างจะเป็นบนถนนน่ะ
ผลงานของ 4 ศิลปินต่างรุ่นต่างแนวที่เล่นกับตัวตน บอกเล่าความรู้สึกนึกคิด ตีโจทย์ Not Exactly A-NO-NE ด้วยวิธีที่ต่าง จัดแสดงผลงานถึงวันที่ 30 กรกฎาคม 2566 ที่ 333 แกลเลอรี่ ถนนเจริญกรุง 30 อัญชลี โปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน